ไอ้เหี้ยตัวคิว
แล้วทำไมป้องกันกับโจมตีวะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พวกมึงอยู่กันสองคนไงพวกมึงจะมาลุมกู
เรดล็อกก็เป็นผู้หญิงเหรอ
ฮะ
เอ้า
จบละ จบแล้วพี่
เอาเอาปืนอะไรเอาปืนอะไรเอาปืนโกดกันไหม
การเดียนการเดียนเอ้ยเออโกนไหมเอ้ยไม่ใช่
โกดไหมโกดไหม
เชลิฟเชลิฟไหม
ไป Sheriff
เชลิฟดีกว่าเชลิฟดีกว่า
Sheriff Sheriff
อ๋อ โอเคสวิตช์สวิต
โอ้โอ้ย
เฮ้ยมันยิงได้อยู่ไอ้สัส
Battlefield changes with
ห้ามห้ามซื้อปืนใหญ่นะครับห้ามซื้อปืนใหญ่นะครับ
Fight! Ut på tur.
ครับครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ตรงกลาง
Aldri sur.
กูไม่ออกไปละ
ผู้
Target down.
ผู้ยิงไม่โดน
อุ้ยร้อยสิบโอ้
เชฟเจ็บเฉยๆเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่มีไม่มีเลือดที่บ้าแล้วตายแล้ว
กูยิงไม่โดน
นิดเดียวเท่านั้น้
เฮ้ยโอ
โอ้ย
ไอพี่ ทำไมพี่ทำแบบนี้อะไอพี่
เฮ้ยมีคนเปลี่ยนปืนมีคนเปลี่ยนปืน
อะไรเปลี่ยนปืนอะไร
เออมีการเดียนใครอ่ะ
กูซื้อตั้งแต่รอบแล้วนุ่น
เฮ้ยกูจะตาย
โอ้โดนลุมไอ้เหี้ยกูโดนลุม
ลงลงไปโฟลงไปโฟลงไปโฟ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย กูจะตายกูไม่เอาละกูไปละ
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
ผมมาดีผมมาดีผมมาดี
แพ้เนี่ย
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เอา
อุ้ย เอ้ยสักศักดิ์ศาสตร์
โอ้ย เลือดกูเหลือ เหลือนิดเดียว มึงขายปืนทิ้งด้วยเชฟ
อ่ากูกูขายไม่ได้ กูไม่เล่นจากอื่นหรอกนะ
<laughs>
มาข้างหลังแล้ว
อ่ะขายปืนโอเค
โอ้ยอัดตัว
อัดตัวอยู่แล้ว
ไอ้น้อง
อะไร
เฮ้ยตรงกลางอะมันกันจังเลยนะ
เฮ้ยกูโดนหลังไอ้เหี้ย
<laughs> ยิงหลังแม่งก็ไม่ตายด้วย
เลือดเหลือห้า
โฟจะตายแล้วชิป
โอ้โหโอ้โห
<laughs>
เฮียเลือดเหลือห้าเอา
อุ้ยร้อยสิบ
เฮ้ยเลือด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 
นานนาน
เออทันทัน
อยู่ไหนวะ
กูรู้นะมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ฮันแน่
เขาอยู่กันไหนวะ เฮ้
กูอัดตัวแค่นั้นแหละ
ย
โอ้โห พี่ก็หดเกินไป
เฮ้ยไอโฟนโดนลุมอยู่
แล้วมึงอยู่ไหน
เอามึงออกมาดีเมื่อกี้
โอ้พี่
เอ้า อุ้ยอะไรวะทำไมอ่ะ
เฮ้ยใครไปเก็บเลือดวะน่า
อืม
เฮ้ยอย่าย่องดิเชฟกูรู้นะ
เอ้ยอย่ายอกดิ มึงอ่ะ
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเลือดเหลือ
โอ้ทิ้งไอ้เหี้ย
เออ
กูยิงไม่โดน
เลือด
เฮ้ยทอดซ้าย
เฮ้ย
เลือด
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้โฟแม่งแม่นว่ะ
เออ โอ้โห โอ้โหมึงยิง
ไม่โดนสักนัดเลยไอ้เหี้ย
มึงยิงข้ามหน้าข้ามตากูเหรอ
โอ้โหนัดเดียว นัดเดียวเชฟนัดเดียว
อุ้ย อุ้ย มันให้กูอะนัดเดียว
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยมันจะวิ่งไปเก็บเลือด โอ้โห
เลือดเลือด
หลัง
เลือด
เชฟหลัง
เฮ้ยโอ้ยเกือบ
โอ้โห เหี้ย
กูซ่อนก่อนไปซ่อนก่อน
เสร็จกูเสร็จกู
เฮ้ยกูเห็นใน map กูเห็นใน map
ใครอยู่มิด
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้โฟอีกแล้ว เอ้าคุณว่าอยู่บนนู่น
อุ้ย มึงเจอกู โอ้ย ไอ้พัดลงมาดิ
กูยิงใครไม่รู้อยู่เนี่ย
เฮ้ย
มึงยิงกูเหรอพี่พัด
ไม่รู้
เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวนั่นนั่นมึงไงพัด
โอ้โหเหี้ย โดนลุ
นั่นมึงอะ
เออกูผิดพลาด
โดน
เฮ้ย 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 ไอ้เหี้ยได้ยิงทะลุใส่กู
โอ้โดนลุมอะไรนี่พวกมึงหันมาทางกูหมดเลย
ก็เชฟไม่โหอ่ะ
มึงอะไม่โผล่ อุ้ยโอ้ เลือดกูเหลือน้อยเฉย
โอ้โห
เลือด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 
โฟไม่ไม่ตาย ไอโฟเฮ้ยไอโฟฮิวเลือดนี่หว่า
ๆโอ้โห โอ้โห เฮ้ยไม่ได้ละ มันจะหยามหน้าข้ามหน้าข้ามตากูไปละ
โฟ หลังหลัง
เอ้ยโดนลุม
เออสักทีแต่ว่าเลือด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 
อุ้ย
เอ้าเก็บเลือดสิวะ
โอ้โห
คุณพี่มึงจะวิ่งยิงแค่นี้ไม่ได้เหรอ
ยิงกันตลอด
ไปซ่อนไหนอ่ะ
ว้า
เลย
มึงไปซ่อนทำไมอ่ะ
โอ้การยิงอะไรของกูเนี่ย การเล็ง
เฮ้ยท้องรั่วละ
โอ้โหเฮียกูนึกว่าตรงนี้มาไอเชฟอยู่ top mid ไอเชฟอยู่ top mid
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูไปกูไปกูไปกูหลบก่อนกูแอบก่อนกูแอบก่อน
โอ้ ย
กูแย่ช่วงนี้กูแย่
อืม อะไรอะมึงลุมกู
เออมึงลมแล้ว
มึงลุมกู
ลมมาทำไมอ่ะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวไอเชฟเม็ดเดียวเชฟเม็ดเดียว
เฮ้ย ได้
<laughs> โอ้
เม็ดเดียว
โอ
โห
เลยหนุ่มเม็ดเดียวเลย
้
เออ
โอ้โหอะไรอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแม่
เลือด
โบหลังไอ้โบหลัง
งละ
เลือดเลือดเลือด
ไอ้พอดมันหยามหน้าหยามตาเรามากเลยเว้ย
โอ้โห
มันยี่สิบเอ็ดตัวแล้วนะมึงเห็นไหมนะ มันมากกว่าเราไปสามเท่าเลยนะ
ไอ้สุดโหด
เอ
โอ้ยเฮียโดนลุม
ได้
อชัตดาวน์สักทีดี
ไว้ข้างหลัง
โอ้ย ฮีฮี
เฮ้ยหัวดิ้งหัวดิ้งี
ฮีฮ
เอ้ยเอ้ย
เออ
กูโดนลุม
จะเอ๋
เออสักทีเธอ
แกจะเอาเลือดไอ้เหี้ย
ไม่ให้ เฮ้ย
ยิงกันเลยยิงกันเลย
อุ้ย
นักกูเซียม
เทียมไรสัตว์เทียมไรเทียมไร
โอ้โห
ไอเชฟหัวดิ้ง
อุ้ยโอ้โหโดนไปนัดหนึ่ง
ฝรั่งมา โอ้โห
อุ้ย
หลังกู
เอามาดิ เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหไอโฟนไม่โคตรแม่น
มันจะแค่ไหนกันเชียววะ
เฮ้ยอย่าย่องดิ
โอ้โหกูเดินแรงเลยเหรอตอนเนี้ย
เออ
กูไม่ได้ย่องแค่นั้นแหละ
เอ
เออ
อกูก็ไม่ได้ย่อง
ขี้โม้
โอ้ยโอ้ร้อยสิบไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยววะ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  โอ้โหไอโฟนไม่แม่นเกินว่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเกิดมาตายเกิดมาตายเนี่ย
โอ้โห เฮ้ยอีกสิบคิวอ่ะเฮ้ยไม่ได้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  ยามได้ยามตากูมากไปละ
แล้วกูตายมุมเดิมสามรอบนะไอ้เหี้ย แล้วกูเกิดจุดเดิม
เฮ้ยโอ้โห
กูไม่ตาย
ไม่ได้นะพี่ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยิงไม่โดนเลย
เนี่ยเราจะให้ไอโฟชนะไม่ได้เว้ ย
One minute remaining.
แต่อีกหนึ่งนาทีเลยนะ
เอ้ยหนึ่งนาทีเลย
เออ
ตายสักทีมึงไม่เก็บเลือดวะเมื่อกี้
พอข้างหลัง
โอ
เอ้ยโดนครอสว่ะ
้
โอ้
Five kills remaining.
เออ
เฮ้ยอยู่ไหนอะอย่าย่องดิ
กูไม่ได้ย่อง
ทำไมกูหาเชฟไม่เจอวะ
Thirty seconds left.
อะไรกูไม่ได้อยู่ตรงนี้
อ่า
โอ้ยเชฟอยู่ short ไอเชฟย่องไอ้เหี้ยอยู่ short
ไม่ได้ย่อง
ไหนวะ
มึงอะอยู่ไหน ว้าว ว้า
โอ้กูนึกว่าไอโฟนอยู่ข้างบน
Ten seconds left.
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อีกห้าวิไม่ได้ไม่ได้กูต้องเอามันก่อน
ว้า
ว้าเฮ้ยนิดเดียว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 
โอ้ ย
Again. While my blood.
ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิง
อะไรอะอะไรอะเด็กขี้แค้นเห
โดนโดนแต่
ไม่โดน
รอเด็กขี้แค้นเหรอ
ไม่ตายโดนแต่ไม่ตาย
กูเพิ่งจับทิกเชลิได้เมื่อกี้เลย
มันเป็นจังไดครับ
อย่ายิงรัวเกิน
เออ